He's picked a good pass there. Leon Bailey, chance here! What a start!
Terrific play from Leon Bailey right there, look. That was always going to be very, very close. And Emi Buendia there took the chance, got himself in the box, anticipated.
Gnonto, chance here, and it's put away by Bamford. Now then, Leeds back in the game. Patrick Bamford's first goal for over.
สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะนะครับสำหรับ part นี้เราจะมาคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพประจำวันที่ สิบแปด เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลีดยูไนเต็ดพบกับทางด้านคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเอลแลนด์โรดนะครับ สถิติการเจอกัน หก นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะไปถึง สี่ นัดนะครับและก็เสมอกันอยู่ที่ สอง นัดนะครับผม สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเจสซี่มาร์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นัดชนะไป สี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า นะครับมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน และผลงานการลงเล่นในล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ในรายการลีกล่าสุด ทำให้ตอนนี้นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ สอง ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็ยังจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านสจวต ดักลาสกับอาร์ซีเกลแล้วก็อดัมฟอร์ชอร์แล้วก็ลุยส์ชินิสเตล่าและคินเซนซิโอซัมเมอร์วิลที่มีอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโจเอลโรเบิร์ตนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นจูเนียร์ฟรีโปรกับเลียมคูเปอร์แล้วก็โรบินคร็อกและลามูสคิสเตเซนนะครับลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านมาร์คโลกากับดาโกเกบีคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นวิลลิปคอนโตกับแชมกินวูสและเบเดนแอรอนสันแล้วก็ใช้แพทริกแบมฟอร์ดนะครับลงยืนเป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านทีมเยือนคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับของกุนซือมาร์คฮัดสันนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นัดชนะไป เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสอง นะครับมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนนส่วนผลงานเกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านวีแกนแอตเลติกนะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในรายการลีกล่าสุดทำให้ตอนนี้นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็ยังจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมารอนโรเมโอนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงทางด้านแกวินไวนะครับที่น่าจะไม่ฟิตพอลงช่วยทีมนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นไรอันออนช็อปนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นคัมลัมโอดาวดากับแจ็คซิมสันแล้วก็เคอร์ติสเนลสันแล้วก็เพอร์รี่เอ็นจีลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านไรอันวินเทนกับโจเชฟรัตคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางส่วนทางด้านเจเดนฟิโรเจนไบเดสกับโอลูวาเซยีโอโยแล้วก็มาร์คเฮนลิสแล้วก็ใช้ไอชักเดวี่ลงยืนเป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในศึกเกมบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับหลังจากที่เกมแรกนะครับลงเตะในบ้านทางด้านคาร์ดิฟนะครับผลปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์สองต่อสองโดยรูปเกมที่ทางด้านคาร์ดิฟนะครับเน้นรับแล้วก็โต้กลับนะครับจนขึ้นนำไปก่อนถึงสองต่อศูนย์นะครับก่อนที่ทางด้านลีดส์นะครับจะติดเครื่องแล้วก็ไล่บุกบี้นะครับยิงคืนได้นะครับในครึ่งหลังซึ่งมีโอกาสนะครับที่จะยิงแซงขึ้นได้ด้วยนะครับเสียดายนะครับที่ได้จุดโทษแล้วก็ใบแดงนะครับแต่กลับยิงไม่เข้าทำให้วันนี้นะครับทั้งคู่ต้องกลับมาเตะ replay กันนะครับโดยเกมนี้ rate ราคาเปิดมาให้ทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแนะนำนะครับให้อยู่รองทางด้านคาร์ดิฟดีกว่านะครับถึงแม้ทางด้านลีดนะครับจะมีชื่อชั้นที่ดีกว่าเพราะว่าเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับแถมได้เล่นในบ้านแต่ก็ดูไม่เหนือกว่าสักเท่าไหร่นะครับเชื่อว่านะครับมีโอกาสออกสองหน้าเสมอในช่วง เก้าสิบ นาทีอีกครั้งในนัดนี้นะครับผมสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงอยู่รองทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลีดยูไนเต็ดพบกับทางด้านคาร์ดิฟซิตี้สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไม่มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุยก่อนเตะด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าเราจะมาคุยก่อนเตะในคู่ไหนกันบ้างสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม